คุณผู้ฟังเคยลองหมุนหาคลื่นวิทยุแปลกๆฟังกันไหมคะ มันมีคลื่นหนึ่งค่ะที่ความถี่ สี่หกสองห้า กิโลเฮิรตซ์คือ มันจะส่งเสียงบีบแบบทื่อๆ ซ้ำไปซ้ำมาตลอดเวลา เอ่อ ดังแบบนี้มานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ คนที่เขาติดตามเขาจะเรียกกันว่า UVB-76 หรือบางทีก็เรียกว่า The Buzzer
ครับผม สัญญาเนี้ยดังมาจากแถวแถวรัสเซียนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีใครออกมายอมรับว่าเป็นเจ้าของนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าไปปิดมันด้วยซ้ำนะคะ วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เจาะลึกเรื่องราวของสัญญาณวิทยุปริศนา UVB-76 นี่แหละค่ะ เราจะลองรวบรวมข้อมูลเท่าที่มีนะคะ ทั้งจากคนที่เล่นวิทยุสมัครเล่น จากรายงานต่างๆ หรือแม้แต่ทฤษฎีที่คนเขาพูดพูดกัน มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาจากไหน ใครเป็นคนส่ง แล้วส่งไปทำไม แล้วทำไม ทำไมเสียงบีบที่ดังมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ถึงยังดังอยู่จนถึงทุกวันนี้คะเนี่ย
ครับ คือสิ่งที่ทำให้น่าสนใจจริง ๆ นะครับ มันไม่ใช่แค่เสียงบีบที่ดังนานๆอย่างเดียวนะ แต่มันมีความผิดปกติแทรกเข้ามาเป็นพักๆครับ บางทีเสียงบีบอยู่ๆก็หยุดไป แล้วก็มีเสียงคนพูดแทรกเข้ามา เป็นภาษารัสเซีย อ่านรหัสแปลกๆ ที่ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ มีเสียงคนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ พฤติกรรมของสัญญาณเนี่ยมันมักจะเปลี่ยนไปแปลกๆ ในช่วงที่เอ่อเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลกพอดีเลย
โห ตรงนี้ล่ะคะที่น่าสนใจ ทำให้มีคำถาม มีทฤษฎีสมคบคิดอะไรตามมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จุดเนี้ยแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นเราลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อนไหมคะ สัญญาณนี้เนี่ยมีคนได้ยินครั้งแรกบันทึกได้ครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
เอ่อเท่าที่มีการบันทึกกันไว้นะครับ ก็น่าจะราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับผม ตอนนั้นพวกนักวิทยุสมัครเล่นหลายคนเลยครับ เริ่มสังเกตเห็นสัญญาณนี้ ลักษณะเด่นๆเลยก็คือเสียงบีบสั้นๆ ครับ ดังซ้ำๆความถี่ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที ดังต่อเนื่องไปเลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟังแล้วก็อืม คล้ายๆ เสียงจังหวะนาฬิกาเดินอะไรแบบนั้นนะครับ
แต่ที่บอกว่าไม่ได้มีแค่เสียงบีบนี่สิคะที่ว่ามีเสียงคนแทรกเข้ามา มันเป็นยังไงเหรอคะ
อ๋อ ครับ อันนั้นแหละครับที่ทำให้มันลึกลับขึ้นไปอีก คือบางครั้งเนี่ยอยู่ดีๆ เสียงบีบก็จะเงียบไปเลย แล้วก็จะมีเสียงพูดแทรกเข้ามาครับ ส่วนใหญ่ที่ได้ยินกันก็เป็นเสียงผู้ชาย พูดภาษารัสเซีย อ่านชุดตัวอักษรกับตัวเลขที่ฟังดูอืมเหมือนจะไม่มีความหมายต่อกันเลยครับ เช่น เอ็ม ดี แซด บี ยู แซด บี เจ็ดหก ยู โอ แซด หนึ่งสี่สาม หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งหก อะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วพอพูดจบปุ๊บ เสียงบีบมันก็จะกลับมาดังต่อเหมือนเดิมเลยครับ
แล้วรหัสพวกนี้พอจะรู้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร มีใครถอดได้บ้างไหม
นั่นแหละครับปัญหา คือจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครกล้าพูดเต็มปากว่าถอดรหัสเสียงพวกนี้ได้สมบูรณ์นะครับ หรืออย่างน้อยๆก็คือไม่มีใครออกมายืนยันว่าถอดได้สำเร็จนะครับ รูปแบบรหัสมันก็ดูคล้ายๆนะครับ คล้ายกับรหัสทางทหารที่เรียกว่า monolith ซึ่งมันเป็นเอ่อรูปแบบการส่งข้อความเข้ารหัสแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือ one time pad นะครับ
อ๋อ ที่ว่าถอดรหัสยากมาก ๆ ถ้ามีมีกุญแจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ มันเลยทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อกันว่านี่น่าจะเป็นการสื่อสารทางทหารรูปแบบหนึ่ง
แล้วทฤษฎีเรื่องการสื่อสารทางทหารนี่มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้น่าจะเป็นทฤษฎีที่เอ่อคนเชื่อกันเยอะที่สุดนะครับ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งเดิมที่เคยเชื่อว่าเป็นต้นทางสัญญาณ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมอสโกเท่าไหร่ แล้วก็ลักษณะข้อความเสียงที่ได้ยินกันทำให้หลายคนมองว่า ยู บี บี เจ็ดสิบหก เนี่ยเป็นสถานีสื่อสารของกองทัพรัสเซียแน่ๆ
ค่ะ
อาจจะส่งคำสั่งเข้ารหัสไปยังหน่วยทหารตามที่ต่างๆ หรืออาจจะส่งให้สายลับในต่างประเทศก็ได้ ส่วนเสียงบีบที่ดังตลอดเวลา ก็อาจจะทำหน้าที่เหมือนอืมเป็น channel marker นะครับ คือบอกว่าช่องสัญญาณนี้ยังใช้งานได้อยู่นะ พร้อมรับส่งข้อความนะ อะไรแบบนั้น
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ฟังดูน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลย เกี่ยวกับระบบที่ชื่อ Dead Hand ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทฤษฎีนี้มันเชื่อมโยง ยู วี บี เจ็ดสิบหก เข้ากับระบบ Perimeter หรือที่ฝั่งตะวันตกรู้จักกันในชื่อ Dead Hand มันเป็นระบบตอบโต้อัตโนมัติด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตสมัยสงครามเย็นนู่นเลยครับ
ระบบตอบโต้อัตโนมัติ
ครับ แนวคิดคือ ถ้าหากศูนย์บัญชาการหลักของโซเวียตเนี่ย ถูกโจมตีด้วยนิวเคลียร์จนเสียหายหนัก หรือเงียบไปเลย ระบบ Perimeters หรือ Dead Hand เนี่ย มันจะทำงานเองอัตโนมัติครับ สั่งยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้กลับไปยังศัตรูทันที
โห เดี๋ยวนะคะ ระบบ Dead Hand เนี่ย ฟังดูเป็นเทคโนโลยีสมัยสงครามเย็นมาก ๆ เลยนะคะ มันมันยังเป็นไปได้เหรอคะ ที่มันจะยังทำงานอยู่จริง ๆ ในปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องตำนานไปแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ตรงนี้แหละครับที่ยังถกเถียงกันอยู่เลย คือผู้เชี่ยวชาญบางคนก็มองว่าระบบ Perimeter เนี่ยอาจจะยังคงมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็อาจจะปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นด้วย เพื่อเป็นเหมือนหลักประกันสุดท้ายในการตอบโต้ แต่ในขณะที่บางส่วนก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นแค่ตำนานไปแล้ว หรือเป็นระบบที่ยกเลิกไปนานแล้วมากกว่า
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ ทฤษฎีที่ว่า UVB-76 อาจจะทำหน้าที่เหมือนชีพจร คอยส่งสัญญาณยืนยันสถานะของระบบนี้ ว่าศูนย์บัญชาการยังอยู่ดีนะ อันนี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ครับ คือถ้าสัญญาณบีบหายไปเนี่ย อาจจะหมายถึงจุดเริ่มต้นของหายนะเลยก็ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายคนจับตาดูสัญญาณนี้กันอย่างใกล้ชิดมากครับ
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ นะคะ แล้วเคยมีใครพยายามตามหาไหมคะว่าจริง ๆ แล้วไอ้สถานที่ส่งสัญญาณเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่
มีครับ มีความพยายามหลายครั้งเลย ที่ดัง ๆ หน่อยก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันสิบ ครับ ตอนนั้นมีกลุ่มเอ่อเรียกว่าเป็นนักสำรวจเมืองร้าง กับพวกนักวิทยุสมัครเล่น เขาก็รวมตัวกันตัดสินใจเดินทางไปยังพิกัดที่เชื่อกันว่าเป็นแหล่งส่งสัญญาณในตอนนั้น
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ในป่าครับ ใกล้ๆกับเมืองโพวาโรโว ไม่ไกลจากมอสโกเท่าไหร่
แล้วพวกเขาไปเจออะไรบ้างคะที่นั่น น่าตื่นเต้นนะคะเนี่ย
ก็น่าตื่นเต้นครับ พวกเขาเจอกับอาคารทหารร้างหลายหลังเลยครับ คือข้างนอกเนี่ยดูเหมือนถูกทิ้งร้างไปนานมากแล้ว แต่พอเขาไปสำรวจข้างใน กลับเจอว่า เฮ้ย มันมีร่องรอยการใช้งานอยู่นะ มีห้องบังคับการ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าๆ เสาส่งสัญญาณอันใหญ่
โอ้
และที่น่าสนใจคือ เจอเอกสารทางทหารกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยครับ รวมถึงสมุดบันทึกปฏิบัติการด้วย ที่ระบุถึงศูนย์การสื่อสารที่ หกสองสี่ แล้วก็ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนะครับ
การที่เจอเอกสารทางทหารนี่มันช่วยยืนยันอะไรได้มากขึ้นไหมคะ
ก็มันช่วยสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าสถานีนี้เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียจริง ๆ นั่นแหละครับ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นและก็น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นนะครับ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ภาพถ่ายกับข้อมูลจากการสำรวจที่โปวารโวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปในอินเทอร์เน็ต
อ้าวเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับ คือภายในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง หลังจากข้อมูลถูกปล่อยออกไป สัญญาณ UVB-76 ก็หยุดส่งจากตำแหน่งเดิมที่โปวารโวทันทีเลยครับ
ฮะ หยุดส่งเลย
ใช่ครับ และก็ย้ายไปส่งจากตำแหน่งใหม่ทันที มีคนตามสัญญาณต่อนะครับ ก็เชื่อกันว่าสัญญาณมันถูกย้ายไปส่งจากที่อื่น อาจจะเป็นที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือไม่ก็คาลินินกราดที่เป็นดินแดนส่วนแยกของรัสเซียติดยุโรปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาส่งเสียงบีบตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
โห การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วขนาดนั้นมันบอกอะไรเราได้บ้างคะเนี่ย
โอ้โห มันแทบจะยืนยันได้เลยครับว่า นี่ไม่ใช่สถานีร้างที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ แน่นอน แต่มันคือปฏิบัติการที่มีคนควบคุมดูแลแล้วก็ปกป้องอยู่จริงๆ
อืม
การที่มันหนีหรือย้ายที่ตั้งได้เร็วขนาดนั้นทันทีที่ถูกพบเนี่ย มันแสดงว่าต้องมีคนคอยเฝ้าระวัง แล้วก็พร้อมจะเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลาเลยครับ มันเปลี่ยนภาพของ UVB-76 จากแค่คลื่นวิทยุเก่าๆ จากสงครามเย็น ให้กลายเป็นปฏิบัติการลับที่ยังดำเนินอยู่ในปัจจุบันไปเลยครับ
เหลือเชื่อเลยนะคะ ลองคิดภาพคนทำงานที่ต้องคอยดูแลเจ้าหนี้ทุกวันสิคะ เป็นงานแบบไหนกันนะ แล้วนอกเหนือจากเสียงบีบกับรหัสเสียงพูดแปลกๆ เนี้ย ยังมีอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับสัญญานี้อีกไหมคะ
มีครับ มีรายงานจากคนที่เขาฟังกันประจำนะครับ เขาอ้างว่าเคยได้ยินเสียงอื่น ๆ แทรกเข้ามาในสัญญาณเป็นครั้งคราว แม้ว่ามันจะเบามาก แล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ บางคนบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเบา ๆ ครับ คล้าย ๆ เสียงจากห้องควบคุมที่อาจจะลืมปิดไมค์หรือเปิดไมค์ทิ้งไว้
อ๋อ
บางคนก็อ้างว่าเคยได้ยินเสียงเหมือนดนตรีคลาสสิก บางคนก็บอกว่าเคยได้ยินเสียงที่ฟังดูคล้ายๆ เสียงกรีดร้องเบาๆ ก็มีครับ
โห เสียงกรีดร้องเลยเหรอคะ
ครับ แต่แน่นอนว่าเสียงพวกนี้ส่วนใหญ่มันเอ่อไม่ได้รับการยืนยันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแค่สัญญาณรบกวน หรือการแปลความหมายผิดพลาดของผู้ฟังเองก็ได้ครับ
แล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเสียงพวกนี้มันหลุดรอดเข้ามาได้ยังไง
มีครับ มีข้อสังเกตทางเทคนิคที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คือมีผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงบางคน เขาไปวิเคราะห์ลักษณะของคลื่นเสียงบีบ แล้วเขาก็เสนอว่าเสียงบีบที่เราได้ยินเนี่ยอาจจะไม่ใช่เสียงที่สร้างแต่เครื่องกำเนิดสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะครับ
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงบีบที่ดังออกมาจากลำโพงจริง ๆ ครับ แล้วก็มีไมโครโฟนเปิดรับเสียงนั้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะส่งสัญญาณออกไปอีกที
หา ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะคะ ใช้เครื่องสร้างเสียงโดยตรงเลยไม่ดีกว่าหรอ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีเลย การใช้ไมโครโฟนแบบนี้อาจจะ อืม ให้ความยืดหยุ่นมากกว่าในบางสถานการณ์มั้งครับ เช่น อาจจะต้องการให้สามารถแทรกเสียงพูด หรือเสียงอื่นๆ เข้ามาในสัญญาณได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะคงระบบเก่าให้ทำงานต่อไป โดยไม่ต้องออกแบบใหม่หมด
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือมันชี้ให้เห็นว่าต้องมีสภาพแวดล้อมจริง ๆ ที่มีลำโพง มีไมโครโฟนอยู่ ไม่ใช่แค่สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆ และถ้ามีไมโครโฟนเปิดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ มันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ที่เสียงรอบข้างอื่นๆ เช่น เสียงคนคุยกัน หรือเสียงแปลกๆ ที่มีคนรายงานมา จะหลุดรอดเข้ามาในสัญญาณได้นั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงอีกประเด็นที่ทำให้ UVB-76 ยิ่งดูแบบว่าน่าขนลุกขึ้นไปอีก คือความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลก เรื่องนี้มันเป็นยังไงคะ
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตจากนักฟังวิทยุทั่วโลกเลยครับว่า รูปแบบของสัญญาณ UVB-76 เนี่ย มันมักจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือบางทีก็หยุดส่งไปชั่วขณะเลย ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้ง หรือวิกฤตการณ์สำคัญสำคัญระดับโลกพอดีเป๊ะๆเลยครับ
อย่างเช่นช่วงไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็มีรายงานว่าสัญญาณมีความผิดปกติในช่วงการล่มสลายของสหภาพโซเวียตปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือช่วงที่เกิดสงครามเชชเนีย หรือถ้าเอาล่าสุดเลยก็คือช่วงที่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะ
มีการบันทึกไว้เลยว่าสัญญาณหยุดบีบไปหลายชั่วโมง หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปแบบการส่งสัญญาณไปอย่างเห็นได้ชัดเลย ก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติ หรือบางทีก็ใช้รูปแบบใหม่ไปเลย
โห ความเชื่อมโยงนี้มันน่าจะเป็นความตั้งใจของเขาหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญทางเทคนิคคะ
นั่นแหละครับ คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลย มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ ถ้าเป็นการตั้งใจก็อาจจะหมายความว่า สถานีนี้กำลังถูกใช้งานอย่างเข้มข้นในช่วงวิกฤตนั้นๆ อาจจะมีการส่งข้อความลับเฉพาะกิจ หรือเป็นการทดสอบระบบภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดก็ได้
อืม
แต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญทางเทคนิคล้วนๆก็ได้ครับ เช่น ระบบอาจจะขัดข้องพอดี หรือมีการปิดซ่อมบำรุงตามปกติ แต่ดันไปตรงกับช่วงเวลาที่มีข่าวใหญ่พอดี คนก็เลยจับไปเชื่อมโยงกันได้ง่ายนะครับ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ แล้วนอกเหนือจากทฤษฎีกองทัพกับเรื่อง Dead Hand เนี่ย ยังมีทฤษฎีอื่น ๆ อีกไหมคะ เกี่ยวกับจุดประสงค์ของมัน
มีอีกหลายทฤษฎีเลยครับ บางกลุ่มเขาเชื่อว่า UVB-76 อาจจะเกี่ยวข้องกับการเฝ้าสังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศ ไอโอโนสเฟียร์
ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์
ครับ มันคือชั้นบรรยากาศโลกที่มีประจุไฟฟ้าอยู่เยอะๆนะครับ เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในชั้นไอโอโนสเฟียร์เนี่ย มันอาจจะบ่งชี้ถึงการทดลองนิวเคลียร์ หรือการปล่อยขีปนาวุธขนาดใหญ่ได้ สัญญาณบีบที่ดังต่อเนื่องตลอดเวลา ก็อาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเส้นฐานหรือ baseline นะครับสำหรับเอาไว้ตรวจวัดความเปลี่ยนแปลงพวกนี้
แล้วการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในชั้นไอโอโนสเฟียร์นี่มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวข้องกับการยิงขีปนาวุธยังไง
อ๋อ แนวคิดคือแบบนี้ครับ พลังงานมหาศาลที่ปล่อยออกมาจากการระเบิดนิวเคลียร์ หรือแม้แต่การขับเคลื่อนของจรวดขีปนาวุธใหญ่ๆ เนี่ย มันสามารถไปรบกวนชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้ครับทำให้คุณสมบัติทางไฟฟ้าของมันเปลี่ยนแปลงไปชั่วขณะหนึ่ง
ค่ะ
ระบบที่ส่งสัญญาณวิทยุผ่านชั้นอากาศนี้อย่างต่อเนื่องอย่าง UVB-76 เนี่ย ก็อาจจะสามารถตรวจจับการรบกวนที่ว่านี้ได้ทำให้มันเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางทหารจากระยะไกลได้ครับ
อ๋อ ฟังดูเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะ แล้วมีทฤษฎีที่ออกแนวเหนือธรรมชาติไปเลยบ้างไหมคะ เห็นว่ามีคนพูดถึงกันอยู่เหมือนกัน
มีครับมี อันมีต้องบอกก่อนว่าจัดอยู่ในกลุ่มทฤษฎีสมคบคิดที่ค่อนข้าง เอ่อ ไกลตัวออกไปหน่อยนะครับ คือมีบางกลุ่มเชื่อว่า UVB-76 เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องทางโลกธรรมดา แต่เป็นช่องทางการสื่อสารบางอย่างที่เชื่อมต่อกับมิติอื่นไปเลย หรือบางทีก็ใช้สื่อสารกับรัฐบาลเงา Shadow Government หรือหน่วยการลับที่ควบคุมโลกอยู่เบื้องหลังอะไรทำนองนั้น
โห ไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งแน่นอนว่าทฤษฎีเหล่านี้มักจะอืมขาดหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมารองรับนะครับ อันนี้เราก็นำเสนอเพื่อเห็นภาพรวมของแนวคิดที่มันหลากหลายเกี่ยวกับสัญญาณนี้เท่านั้น โดยไม่ได้ตัดสินว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ ก็นับว่ามีทฤษฎีมากมายจริง ๆ นะคะ แล้วสถานะล่าสุดของ UVB-76 ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังดังอยู่ไหม
ยังดังอยู่ครับ ข้อมูลล่าสุดคือ ณ เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สัญญาณ UVB-76 ก็ยังคงส่งเสียงบีบต่อไปครับผม อาจจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปบ้างเล็ก ๆ น้อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่โดยรวมแล้วมันก็ยังคงอยู่ครับ ยังคงส่งสัญญาณออกมาจากที่ไหนสักแห่งในรัสเซีย แล้วก็ยังไม่มีคำอธิบายหรือการยอมรับอย่างเป็นทางการใด ๆ ออกมาจากรัฐบาลรัสเซียเลย แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถเข้าไปปิด หรือหยุดยั้งสัญญาณนี้ได้ครับ
สรุปก็คือแม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบ ปีแล้ว มีการสืบเสาะค้นคว้าตั้งทฤษฎีกันไปมากมาย แต่สุดท้ายเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจริง ๆ แล้ว UVB-76 คืออะไรกันแน่
ถูกต้องครับ มันยังคงเป็นปริศนาดำมืดจริง ๆ อาจจะเป็นแค่ระบบสื่อสารทางทหารเก่าๆ ที่ยังเปิดใช้งานอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบเตือนภัยอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด หรืออาจจะเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายของเราไปเลยก็ได้ครับ สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ มันยังคงอยู่ตรงนั้น และยังคงกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของคนทั่วโลกต่อไปเรื่อยๆครับ
กันนะคะ มีคนเคยพูดไว้ว่า สัญญาณบางอย่างไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อให้เราเข้าใจ แต่เพื่อให้เราจำได้ว่ามันยังอยู่ บางที UVB-76 อาจจะเป็นแค่เสียงสะท้อนจากอดีต จากยุคสงครามเย็นที่มันไม่ยอมจางหายไปง่าย ๆ หรือมันอาจจะกำลังทำหน้าที่บางอย่างที่สำคัญมากๆในปัจจุบันที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่คลื่นวิทยุธรรมดาธรรมดาที่มีความผิดปกติบางอย่าง แล้วจินตนาการของมนุษย์เรานี่เองที่เติมแต่งเรื่องราวให้มันกลายเป็นตำนานไป ไม่ว่าความจริงจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เสียงบีบนั้นก็ยังคงดังอยู่ตรงนั้น รอให้ใครสักคนมาไขปริศนาของมันให้กระจ่างในสักวันหนึ่งค่ะ